สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ในหัวข้อการดำรงชีวิตของพืชค่ะ ในส่วนของเรื่องพืชเองเนี่ยนักเรียนก็อาจจะคุ้นเคยกันมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ระดับประถมมัธยมศึกษาตอนต้นกันมาแล้ว แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรายละเอียดที่ลึกลงไปนะคะว่าในการดำรงชีวิตของพืชเนี่ยมันมีอะไรได้บ้าง โดยเรื่องที่เราจะเน้นๆไปนะคะ ก็คือ 1 ในเรื่องของสารอินทรีย์ค่ะ สารอินทรีย์ที่พืชมีการสร้างขึ้นมาค่ะ แล้วก็2นะคะในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชว่ามีปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ที่ส่งผลทำให้พืชเนี่ยสามารถที่จะอยู่รอดต่อไปได้นะคะ แล้วก็3ค่ะในเรื่องของการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชค่ะ เพื่อทำให้พืชเนี่ยอยู่รอดต่อไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นกระบวนการต่างๆเหล่านี้นะคะ มีความสำคัญกับพืชมากมายเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะ ครูจะมาขอแนะนำในจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนว่า การที่นักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้ไปแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะได้เนี่ยนักเรียนจะได้รู้อะไรกันไปบ้างนะคะ อย่างข้อแรกค่ะ จุดประสงค์ข้อแรกก็คือนักเรียนเนี่ยก็จะได้รู้จักกับสารอินทรีย์ค่ะ สารอินทรีย์ที่พืชสร้างขึ้น โดยสารอินทรีย์พวกนี้นะคะ พืชก็จะมีการสร้างขึ้นมาแล้วจำเป็นต่อการเจริญเติบโตค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นทั้งส่วนประกอบหรือองค์ประกอบนะคะ ที่อยู่ในเซลล์พืช หรือมีการสะสมไว้เป็นพลังงานนะคะ กับอีกประเภทหนึ่งค่ะ ที่เป็นสารอินทรีย์ที่พืชสร้างขึ้นมาเช่นเดียวกัน แต่เป็นเหมือนตัวช่วยค่ะ เป็นตัวช่วยที่ทำให้พืชเนี่ยอยู่รอดต่อได้อีกนั่นเองนะคะ จากนั้นพอเราทำความรู้จักกับสารอินทรีย์แล้ว จุดประสงค์ข้อที่2ค่ะ นักเรียนก็จะสามารถที่จะนำตัวอย่างพืชนะคะ แล้วก็มาทดสอบดูค่ะว่าสารที่พืชมีการสะสมไว้ตามส่วนต่างๆของพืชนั้นเนี่ยเป็นประเภทไหนค่ะหรือว่าเป็นสารอินทรีย์ชนิดไหนนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะจุดประสงค์ข้อที่ 3 สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ต่อมาคือนักเรียนสามารถที่จะหาข้อมูลค่ะ หรือว่าเป็นการสืบค้นข้อมูลได้ว่าประโยชน์ที่เราใช้นะคะจากพืชเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ก็คือสารอินทรีย์ที่พืชสร้างขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างค่ะ โดยนักเรียนนะคะสามารถที่จะอาจจะสืบค้นนะคะ แบ่งกลุ่มกันแล้วก็สืบค้นในลักษณะที่เป็นประเภทหรือว่าจำแนกออกมาเป็นด้านๆค่ะ อาจจะเป็นด้านเกษตรกรรม ด้านอุตสาหกรรมอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันในตอนต่อไปละกันนะคะ แล้วก็จุดประสงค์ข้อที่ 4 ค่ะ ในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะ กว่าที่พืช1ต้นเนี่ยจะเจริญเติบโตได้นะคะ ก็จะต้องมีปัจจัยค่ะ ปัจจัยที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็จะมีทั้งปัจจัยภายนอกนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่พืชเนี่ยนะคะจะส่งผลต่อพืชไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ อากาศ แสง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือปัจจัยภายใน ในส่วนของปัจจัยภายในของพืชเนี่ยเราก็จะพูดถึงในเรื่องของฮอร์โมนพืชค่ะก็คือเป็นสารที่พืชสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยในเรื่องของการควบคุมการเจริญเติบโตในแต่ละช่วงชีวิตของพืชนั่นเองนะคะจากนั้นค่ะในส่วนจุดประสงค์ข้อที่5เนี่ยพอเรารู้แล้วว่าปัจจัยของพืชปัจจัยต่อการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมีอะไรบ้างนักเรียนก็จะสามารถออกแบบค่ะออกแบบการทดลองเพื่อดูว่าปัจจัยเหล่านี้นะคะมีผลต่อพืชอย่างไรค่ะเพราะพืชบางชนิดอาจจะชอบนะคะอาจจะชอบหรือว่าอาจจะต้องการในปริมาณที่มากที่น้อยแตกต่างกันยังไงซึ่งเราจะรู้ได้เมื่อเราทำการทดลองนั่นเองนะคะจากนั้นค่ะในส่วนของฮอร์โมนพืชเนี่ยคือสารที่พืชมีการสร้างขึ้นมาแต่มนุษย์เราค่ะก็สามารถที่จะเลียนแบบค่ะมีการสร้างสารขึ้นมาเพื่อเลียนแบบการทำงานของฮอร์โมนพืชเลยนะคะสารตัวนั้นก็คือเราเรียกว่าสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชค่ะโดยสารกลุ่มนี้นะคะก็ทำหน้าที่คล้ายกันเลยกับฮอร์โมนพืชคือไปมีการควบคุมเปลี่ยนแปลงนะคะในส่วนของพืชทำให้พืชเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้นะคะและจุดประสงค์ข้อที่7ค่ะในส่วนนี้นะคะหลังจากที่นักเรียนรู้จักสารอินทรีย์กันมาแล้วนะคะว่าพืชมีการสร้างอะไรปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชนะคะแล้วก็พวกฮอร์โมนต่างๆสิ่งต่อมาที่นักเรียนต้องรู้คือพืชนะคะก็จะมีพฤติกรรมนะคะมีการเคลื่อนไหวนะคะโดยเขาก็จะมีการแสดงออกมาโดยการตอบสนองออกมานะคะตอบสนองออกมาในลักษณะรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เข้ามากระตุ้นเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนนะคะการตอบสนองก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยค่ะทีนี้นะคะจากรูปนี้นะคะจากรูปนี้ครูต้องการนักเรียนสังเกตดูนะคะว่ากว่าเมล็ดพืช1เมล็ดนะคะจะเจริญเติบโตออกดอกออกผลมาให้เรารับประทานได้เนี่ยเขาจะต้องมีต้นพืชต้นนี้ค่ะจะต้องมีกระบวนการอะไรเกิดขึ้นได้บ้างนะคะอย่างเริ่มแรกเลยเนาะอย่างเมล็ดพืชเนี่ยกว่าที่เขาจะโผล่พ้นดินออกมาเนี่ยนะคะนักเรียนคิดว่ามันต้องมีปัจจัยอะไรช่วยบ้างก็ต้องมีความชื้นใช่ไหมคะมีความชื้นที่เหมาะสมนะคะพืชถึงจะสามารถเจริญขึ้นมาได้นะคะมีน้ำที่เพียงพอนะคะเขาก็จะสามารถเจริญเติบโตขึ้นมาได้จากนั้นพอเขางอกออกมาแล้วสิ่งที่โผล่พ้นออกมาก็คือใบนะคะในส่วนของใบก็จะเริ่มมีการกระบวนการสร้างอาหารได้นะคะมีการสร้างอาหารได้พืชก็จะมีการสะสมสารอาหารพวกนี้แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้ไปใช้ในการเจริญเติบโตหรือว่าเป็นองค์ประกอบ ของพืชนั่นเองนะคะจากนั้นค่ะพอพืชเนี่ยได้รับอาหารนะคะได้รับพลังงานแล้วพืชก็จะใช้อาหารแล้วก็พลังงานพวกนี้ค่ะในการเจริญเติบโตนะคะแล้วก็มีส่วนของปัจจัยแวดล้อมภายนอกภายในเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ช่วยเสริมทำให้พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ใช่ไหมคะจากนั้นค่ะพอพืชเจริญเติบโตได้เต็มที่ใช่ไหมคะมีการสะสมสารที่เพียงพอแล้วพืชก็จะเข้าสู่ในวัยที่ต้องการสืบพันธุ์นะคะพอมีการสืบพันธุ์ได้ปุ๊บพืชมีการออกดอกมาโครงสร้างดอกตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเซลล์สืบพันธุ์ใช่ไหมคะแล้วก็มีส่วนของแมลงนะคะเข้ามาช่วยในการผสมเกสรนะคะจากนั้นพอแมลงพวกนี้ช่วยผสมเกสรไปแล้วปุ๊บ ก็จะเกิดการปฏิสนธิกันขึ้นใช่ไหมคะจากนั้นปฏิสนธิของขึ้นของระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับเพศเมียใช่ไหมคะจากนั้นแล้วดอกตรงนี้ก็จะหลุดร่วงไปแล้วก็กลายออกมาพัฒนาต่อไปนะคะกลายไปเป็นผลเป็นผักผลไม้ให้เราได้รับประทานกันนั่นเองฉะนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เมล็ดพืช1เมล็ดเนี่ยจะสามารถเจริญเติบโตกลายออกมาเป็นผลให้เราได้รับประทานได้เนี่ยเขาจะต้องผ่านกระบวนการต่างๆมากมายเลยนะคะซึ่งไม่ต่างอะไรกับคนเราเลยเนาะที่จะต้องมีกระบวนการเหล่านี้นะคะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้นะคะมีรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ในเนื้อหากันนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะเรามาดูกันก่อนว่า จากรูปนี้ค่ะเราจะพูดถึงความสำคัญของพืชนักเรียนลองสังเกตสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะว่ามันมีความเกี่ยวโยงหรือว่ามีความสัมพันธ์ยังไงกับพืชบ้างนะคะมีความสำคัญยังไงกับพืชบ้าง อย่างในรูปนะคะที่ครูแสดงไว้นะคะอย่างรูปแรกเนี่ยเหมือนเวลาที่เราหิวข้าวเราไปรับประทานอาหารเราไปกินข้าวใช่ไหมคะ อาหารหลักๆในมื้อนั้นเนี่ยที่เราจะรับประทานเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีข้าวแน่นอนนะคะมีผักต่างๆนะคะมีธัญพืชโน่นนี่นั่นซึ่งล้วนแล้วแต่อาหารพวกนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่มาจากพืชใช่ไหมคะหรือว่าบ้านที่อยู่อาศัยนะคะของเราเนี่ยนะคะบางส่วนเนี่ยก็จะมีทำด้วยไม้ใช่ไหมคะไม้จากตรงนี้ก็มาจากไหนก็มาจากต้นพืชต้นไม้หนึ่งต้นอะไรก็ว่าไปนะคะจะหรือแม้กระทั่งเสื้อผ้านะคะที่เราสวมใส่หรือเครื่องนุ่งห่มต่างๆเนี่ยก็ นำมานะคะนำมาจาก ผลผลิตหรือว่าเป็นเส้นใยนะคะเส้นใยที่ได้จากพืชอาจจะเป็นพวกฝ้ายนะคะที่เป็นเส้นใยที่เขาสามารถนำมาถักทอนะคะมาทอแล้วก็ทำมาเป็นเสื้อผ้าให้เราได้สวมใส่ได้นะคะหรือแม้กระทั่งในส่วนที่เป็นพวกสมุนไพรนะคะต่างๆเลยที่สามารถมาช่วยบรรเทาอาการป่วยต่างๆได้นะคะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่าทั้ง4อย่างนี้ที่พูดมาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารที่อยู่อาศัยนะคะหรือว่าเครื่องนุ่งห่มหรือว่ายารักษาโรคเนี่ยปัจจัย4ทั้งหมดนี้มีความสำคัญต่อมนุษย์เราทั้งนั้นค่ะนะคะโดยที่ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนก็จะเห็นได้ว่ามันมาจากไหนก็คือมาจากพืชนั่นเองดังนั้นพืชนะคะมีความสำคัญทั้งตัวของเขาเองแล้วก็มนุษย์เราเองเนี่ยก็สามารถที่จะนำประโยชน์นะคะที่ได้จากพืชเนี่ยมาใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะทีนี้ครูก็มีโจทย์ให้นักเรียนดูนะคะว่าข้อความต่อไปนี้นะคะทั้งหมด5ข้อเนาะ มันใช่หรือยังนะคะนักเรียนลองวิเคราะห์ดูนะคะลองพิจารณาดูว่าข้อความที่ครูให้เนี่ยใช่หรือไม่ค่ะ อย่างข้อแรกนะคะบอกว่ากระบวนการที่นำพลังงานแสงนะคะมาเปลี่ยนเป็นพลังงานเคมีเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตของพืชจะเรียกกระบวนการนี้ว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั่นเองนะคะข้อความนี้นักเรียนคิดว่าถูกหรือยัง ใช่ค่ะข้อความนี้ใช่แล้วนะคะคือข้อนี้ถูกต้องแล้วเพราะว่า กระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ พืชเนี่ยนะคะจะมีโครงสร้างหรือมีออร์แกเนลหนึ่งที่สำคัญเลยที่เรารู้จักกันดี นั่นก็คือคลอโรพลาสต์ค่ะ ภายในคลอโรพลาสต์ก็จะมีสารสี หรือเป็นรงควัตถุหลักๆเลยที่เรารู้จักกันก็คือคลอโรฟิลล์นะคะจะเป็นสารสีเขียว สารสีเขียวตัวนี้หรือว่าคลอโรฟิลล์เนี่ยนะคะจะทำหน้าที่ในการรับพลังงานแสงเข้ามาค่ะ พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เข้ามานะคะแล้วเข้ามาสู่กระบวนการปฏิกิริยาสังเคราะห์ด้วยแสง โดยที่มีปัจจัยร่วมด้วยก็คือมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะแล้วก็มีน้ำนะคะ จากนั้นเมื่อมีคาร์บอนไดออกไซด์นะคะมีน้ำ มีคลอโรฟิลล์ที่ช่วยดูดซับพลังงานแสงเข้ามาแล้ว สุดท้ายแล้วผลผลิตที่ได้นะคะจากปฏิกิริยาสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยก็คือน้ำตาลนะคะแล้วก็แก๊สออกซิเจน ซึ่งน้ำตาลตัวนี้แหละค่ะ มันคือสารอินทรีย์นะคะที่พืชมีการสร้างขึ้น สารอินทรีย์ตัวนี้ก็คือเป็นพลังงานเคมีค่ะ ที่พืชเนี่ยมีการสะสมเอาไว้ และอยู่ในรูปของน้ำตาลกลูโคสนะคะ C6H12O6 นั่นเองค่ะ ทีนี้ข้อแรกผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อที่ 2 กันค่ะ ในส่วนของข้อที่ 2 ค่ะ บอกว่าพืชต้องการน้ำนะคะ แก๊สออกซิเจนนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และแสงเพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ จาก keyword ตรงนี้นะคะ มันก็จะพูดถึงในเรื่องของปัจจัยใช่ไหมคะ ที่มีผลต่อกระบวนการสังเคราะห์แสง ทีนี้นักเรียนจะเห็นแปลกๆอันนึงแล้วว่ามันมีส่วนที่ผิดนะคะ ส่วนที่ผิดตรงนั้นคืออะไร นั่นก็คือในส่วนของแก๊สออกซิเจน เพราะจากปฏิกิริยาสังเคราะห์ด้วยแสงแล้ว เราจะพบว่าพืชเนี่ยไม่ได้ใช้แก๊สออกซิเจน เป็นเหมือนเป็นวัตถุดิบหรือเป็นสารตั้งต้นของกระบวนการ แต่แก๊สออกซิเจนเนี่ยเกิดขึ้นมานะคะ หลังจากเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงแล้ว หรือว่าเป็นผลผลิตนะคะ เป็นผลผลิตจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะคะ จากในรูปเนี่ยเราก็จะพบว่าผลผลิตที่ได้ออกมาจากกระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ย นอกจากที่จะได้น้ำตาลออกมาแล้วนะคะ สิ่งที่ได้ออกมาอย่างหนึ่งก็คือแก๊สออกซิเจนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูข้อที่ 3 กันค่ะ ในส่วนของข้อที่ 3 บอกว่าพืชเนี่ยมีการลำเลียงน้ำและธาตุอาหารค่ะ ผ่านโฟลเอมเอาไปใช้ในกระบวนการต่างๆ หรือว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง จากนั้นก็จะมีการลำเลียงค่ะลำเลียงน้ำตาลนะคะที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยลำเลียงผ่านทางไซเลมนะคะ เพื่อที่จะกระจายหรือว่าลำเลียงไปให้ส่วนต่างๆของพืชเนี่ยได้เอาไปใช้ต่อนั่นเองนะคะ จากประโยคตรงนี้นะคะ เราจะพบว่าจะมี keyword ที่สำคัญเลยก็คือคำว่าโฟลเอมกับไซเลมนะคะ โดยโฟลเอมกับไซเลมเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงค่ะ ที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงสารนะคะ โดยถ้าเป็นการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุนะคะ หรือธาตุอาหารเนี่ยจริงๆแล้วจะไม่ได้ผ่านโฟลเอมค่ะ แต่ถ้าพืชมีการลำเลียงน้ำและธาตุอาหารเนี่ยจะต้องผ่านส่วนที่เรียกว่าไซเลมนะคะ ส่วนที่เรียกว่าไซเลมนะคะ แต่ถ้า ในส่วนของอาหารที่พืชสร้างขึ้นมาก็คือน้ำตาลหรือว่าสารอื่นๆที่พืชอาจจะมีการสร้างขึ้นมาได้อีกเนี่ยจะมีการลำเลียงนะคะโดยผ่านท่อลำเลียงหรือว่าเนื้อเยื่อที่เราเรียกว่าโฟลเอมนั่นเองค่ะฉะนั้นนะคะนักเรียนอย่าจำสับสนกันนะคะระหว่างไซเลมกับโฟลเอมถ้าเป็นไซเลมก็จะลำเลียงน้ำนะคะจะเป็นทางผ่านหรือเป็นเส้นทางลำเลียงของน้ำแล้วก็แร่ธาตุนะคะแร่ธาตุแต่ถ้าเป็นส่วนของโฟลเอมนะคะจะเป็นท่อลำเลียงสำหรับอาหารนะคะที่พืชสร้างขึ้นมานั่นเองค่ะต่อไปนะคะข้อ4ค่ะนักเรียนลองดูนะคะว่าข้อความนี้ใช่หรือไม่ค่ะ จากข้อความนี้นะคะนักเรียนจากโจทย์เขาบอกว่าน้ำตาลที่พืชสร้างขึ้นมาค่ะจะนำไปใช้ในการสังเคราะห์สารอินทรีย์นะคะโดยสารอินทรีย์นั้นคือคาร์โบไฮเดรตเท่านั้นนะคะในส่วนของคาร์โบไฮเดรตจริงๆแล้วข้อความนี้คือน้ำตาลกับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นประเภทเดียวกันเนาะคือน้ำตาลจะเป็นส่วนหนึ่งของอยู่ในคาร์โบไฮเดรตด้วยนะคะฉะนั้นจริงๆแล้วนะคะน้ำตาลที่พืชสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะก็บางส่วนเนี่ยพืชก็จะสะสมเอาไว้บางส่วนพืชก็จะเอาไปใช้เองไปใช้ในกระบวนการหายใจแล้วก็สังเคราะห์ออกมาเป็นพลังงานออกมาซึ่งบางส่วนเนี่ยนะคะน้ำตาลตัวนี้ค่ะจะไปเป็นเหมือนแหล่งคาร์บอนแหล่งคาร์บอนตัวนี้ก็เหมือนเป็นกลูโคสตัวนี้น้ำตาลตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนสารตั้งต้นค่ะที่จะสามารถนำไปสังเคราะห์สารอินทรีย์อื่นๆนะคะอย่างเช่นพวกลิปิดนะคะหรือว่าโปรตีนได้เช่นเดียวกันนะคะคาร์โบไฮเดรตก็ได้นะคะอย่างเช่นอาจจะแบบไปเก็บสะสมในรูปของแป้งอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ลองมาดูข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายก็จะพูดถึงในเรื่องของปัจจัยค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของพืชนะคะโดยในโจทย์เนี่ยบอกว่าปัจจัยสำคัญเลยนะคะที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของพืชเนี่ยอาจจะมีทั้งน้ำมีทั้งแสงนะคะมีธาตุอาหารค่ะแล้วก็ชนิดต่างๆเลยซึ่งพืชแต่ละชนิดเนี่ยมีความต้องการปัจจัยเหล่านี้ที่เท่าๆกันนะคะเพื่อสามารถที่จะเอาไปใช้ในการเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ฉะนั้นจากประโยคตรงนี้นะคะก็ยังมีส่วนที่ผิดอยู่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วพืชแต่ละชนิดนะคะก็จะมีความต้องการนะคะความต้องการที่แตกต่างกันออกไปค่ะดังนั้นอย่างตัวอย่างที่เราพบกันก็คืออย่างเช่นพวกปุ๋ยนะคะก็คือการเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชเนี่ยมันก็จะมีที่ถุงปุ๋ยเนี่ยมันก็จะมีตัวเลข3ตัวนะคะเป็นอาจจะเป็น16 16 16 16 20 25อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวเลขตัวนี้จะเป็นเหมือนการบอกอัตราส่วนที่สำคัญนะคะของธาตุอาหารโดยเลข3ตัวนี้นะคะจะบ่งบอกถึงธาตุอาหารหลัก3ตัวค่ะตัวแรกก็คือไนโตรเจนนะคะตัวที่2ก็คือฟอสฟอรัสค่ะเป็นตัว P และตัวที่ 3K ก็คือโพแทสเซียมนะคะดังนั้นการที่เกษตรกรเนี่ยจะนำปุ๋ยนะคะเพื่อไปใส่ให้กับพืชที่ตัวเองปลูกเนี่ยก็จะต้องมาดูก่อนว่าพืชที่เขาปลูกนั้นต้องการอะไรต้องการใบต้องการผล เอาไปบำรุงผลไปเร่งรากหรือทำอะไรแบบนี้ก็ต้องดูว่ามันมีความเหมาะสมยังไงอย่างเช่นถ้าเราต้องการนำไปบำรุงหรือว่าไปให้ช่วยในการแบบเร่งการสร้างใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแร่ธาตุที่สำคัญก็คือไนโตรเจนฉะนั้นตัวเลขปุ๋ยประเภทนี้นะคะก็เราก็ควรจะแนะนำว่าให้เป็นตัวเลขตัวแรกที่มีปริมาณมากๆนะคะมีปริมาณมากนั่นเองนะคะทีนี้ในส่วนของธาตุอาหารที่พืชต้องการเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มค่ะกลุ่มแรกเราจะเรียกว่า macronutrient นะคะในส่วนของ macronutrient เนี่ยก็คือ macro ที่แปลว่ามากก็เป็นกลุ่มของธาตุอาหารเนี่ยที่พืชเนี่ยมีความจำเป็นหรือว่าต้องการในปริมาณมากๆโดยส่วนใหญ่แล้วแร่ธาตุกลุ่มนี้ก็คือจะเป็นองค์ประกอบหลักๆของพืชและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ micronutrient micro ที่แปลว่าเล็กๆฉะนั้นกลุ่มของ micronutrient ก็คือจะเป็นธาตุอาหารค่ะเป็นธาตุอาหารที่พืชเนี่ยต้องการในปริมาณที่น้อยนะคะแต่ว่าถามว่าขาดได้ไหมก็ไม่ได้นะคะความต้องการตรงนี้ก็คือต้องการเอาไปใช้นะคะอาจจะเป็นส่วนสำคัญหรือว่าองค์ประกอบหนึ่งต่อการเจริญเติบโตของพืชได้นั่นเองนะคะจากในบทเรียนวันนี้นะคะนักเรียนก็จะได้เรียนรู้ว่าจุดประสงค์นะคะของการเรียนของบทนี้มีอะไรบ้างแล้วก็นักเรียนก็จะได้ทบทวนนะคะในสิ่งที่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาจริงยังไงนักเรียนลองไปทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน